สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลย สำหรับ part คนโสดนะคะ ความรักคนโสดสิงห์จะเป็นยังไงบ้าง สี่ไม้เท้านะคะ โอ้โห ใบขึ้นมาเลยว่าแบบมีโอกาสเจอคนใหม่ๆเข้ามาแล้วเป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ยตกหลุมรักได้อีกครั้ง หรือเจอคนที่ถูกใจนั่นเอง แต่คนคนนี้อาจจะทำให้คุณเนี่ยนึกถึงเกี่ยวกับคนเก่าๆก็ได้ จะมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่คล้ายคลึงกับ energy ของคนเก่าๆนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือคำพูดลักษณะคำพูดต่างๆ ในบางช่วงบางบางโมเมนต์นะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่านึกถึงคนเก่านะคะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่นมากๆนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือช่วงนี้ความรู้สึกของคุณค่อนข้างจะเซนซิทีฟสักนิดนึงนะคะ ต่อไปฝั่งคนคนนั้นที่เข้ามาแล้วทำให้คุณถูกใจเนี่ย สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงโอเคไหมนะ Empress นะคะ King of Pentacles The Star คนคนนี้เขามีเป็นคนที่ก็ดูแล้วน่าจะโสดแต่เป็นคนที่ฮอตพอสมควรนะคะ มีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ หรือเป็นคนที่ดูหน้าตาดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่พร้อมในหลายๆอย่าง หน้าที่การงานพร้อมการเงินโอเคเลยนะคะ เอ่อ หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้เจอกับ เขาเรียกอะไรนะ แม่บุญทุ่ม พ่อบุญทุ่มนะคะ คือสายเปย์นั่นเองเนาะ โอเค แล้วคนคนนี้เขาเข้ามาแล้วเนี่ย เขาจะคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง แปดดาบ ยังกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่นะ ดูเหมือนเขาจะกักกักอะไรบางอย่าง ไม่ใช่ว่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเลือกหรอกค่ะ แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าที่เขายังไม่กล้าจะเปิดอกทุกอย่างให้คุณได้รู้จักเกี่ยวกับเขาทั้งหมด มันต้องใช้เวลาพอสมควร คนคนนี้คงจะมีบาดแผลมาค่อนข้างเยอะ บวกกับว่าจะมีคนเข้ามาเยอะด้วยแหละนะคะ อืม เขาเป็นคนชิลๆนะ เขารู้สึกยังไงใช่ไหม ก็ดูเหมือนกับก็โอเคอะ ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบชอบมากขนาดนั้นแต่คุยได้นะคะ คุณต้องเป็นฝ่ายเข้าหาพอสมควรนะ โอเค แล้วคุณคิดว่ารู้สึกยังไงกับคนคนนี้ เจ็ดถ้วย บางทีก็เก็บไปฝัน เก็บไปคิดนะคะ กลัวเจ็บ กลัวเสียใจ Strength Ace of Pentacles ถือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีเลย ที่คุณจะได้ move on เดินไปข้างหน้าอีกครั้งนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ เขาก็กลัวว่าคุณจะเข้ามาเล่นๆเหมือนกันนะคะ แต่อันดับแรกดูเหมือนเขาจะวางคุณในลักษณะความเป็นเพื่อนไปก่อนนะ อืม ลักษณะความเป็นเพื่อน แต่อย่างที่บอกค่ะว่าอาจจะเป็นตัวเรานี่แหละที่จะต้องเป็นฝ่าย เข้าหา หมายถึงว่าหลังจากเจอกันนะ อืม จะต้องเป็นฝ่ายแบบ แอคทีฟมากกว่านะคะ บทสรุปนะ Wheel of Fortune นะคะ เรื่องร้ายผ่านไปจะได้เจออะไรใหม่ๆ ความสุข ความใจชื้นชุ่มฉ่ำนะคะ กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งสำหรับคนโสดนะคะ ได้เวลาในการ move on แล้วนะ ตัดสินใจได้แล้วนะคะ อยากจะไปต่อกับคนคนนี้ อยากจะทำความรู้จักคนคนนี้ คบกันนะ ค่อนข้างจริงจังเลยนะ ฝั่งเราน่ะนะคะ ถ้าไพ่ไม่สลับนะ กลับมาได้ไหมเนี่ย มันทำให้นึกถึงคนเก่าๆนะคะ รักตัวเอง ก่อนจะไปรักเขาหรือให้ใจกับเขา อย่าลืมที่จะให้ใจตัวเองก่อนด้วยนะคะ ให้ความรักบอกว่าเนี่ยคนที่ใช่ คุ้มค่าที่เจอกับคนคนนี้เฟิร์สคือจีบนะคะ เราอาจจะต้องหลังจากเจอกันแล้วเราอาจจะเป็นฝ่ายรุกฝ่ายจีบฝ่ายแอคทีฟมากกว่าเขานั่นเองเนาะ เป็นอย่างที่คิดเอาไว้เลยนะคะ โอเค สำหรับคนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักของคนมีคู่มีแฟนจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ สามารถสลับกันได้ระหว่างตัวคุณและก็คนรักของคุณ สถานการณ์ฝั่งคุณนะคะ King of Cups นะคะ สิบ เหรียญ Magician นะคะ เก้า เหรียญ แล้วก็ Ace of Wands นะคะ โอเค เอ่อ โดยรวมแล้วเนี่ย ในความสัมพันธ์มันควรจะเป็น สิบ เหรียญเนาะ ก็คือการเติมเต็มความมั่นคง การใช้เวลาด้วยกัน หรือช่วงเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่แบบ เออ ให้เวลากับคนรักมาก มากกว่าปกติ แต่ก็แอบทำตัวแบบแซ่บๆอยู่เหมือนกันนะ อืม คล้ายๆว่าบางที เอ่อ เรารู้สึกว่า เราอยากมีสเปซเป็นของตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่จะไปไหนแบบชิลๆคนเดียวบ้างอะไรบ้าง ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ หรืออารมณ์ของคุณค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟ อ่อนไหวง่าย ถ้ามีใครเข้ามาหรือเจอคนใหม่ๆก็จะแบบ ไหลไปตามน้ำนิดนึงนะคะ โอเค ฝั่งคนรักนะคะ เป็นยังไงบ้าง หกถ้วย สอง ไม้เท้า เจ็ดดาบ ดูคนคนนี้เนี่ยเขาจะกังวล บางอย่างเกี่ยวกับคุณ แล้วก็สถานการณ์ความรักอาจจะมีส่องสื่อแอบดูนะคะ หรือมีเรื่องราวที่ต้องทำให้ห่างไกลกัน ด้วยหน้าที่การงาน หรืออาจจะต้องไปเจอครอบครัว หรือไปทำธุระอะไรบางอย่างนะคะ ทำให้เขา อืม ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยนะคะ ก็อาจจะมีสองมีสืบ หรือมีความรู้สึกที่ระแวงบ้างอะไรบ้างนะคะ โอเค และความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ คิดและรู้สึกยังไง Queen of Swords จับตาดูคุณอยู่นะ ดูนิ่งๆนะคะ แต่ก็จับตาดูอยู่นะคะ อืม ว่าคุณเนี่ยมีอะไรซุกซ่อนแอบซ่อนเอาไว้หรือเปล่า เขาอยากเป็นคนเดียวที่เอาชนะใจคุณนะคะ เขาไม่ต้องการจะแชร์ให้กับใครทั้งสิ้นนะคะ ฝั่งคุณล่ะ Ace of Swords รู้สึกว่ามันยิ่งอึดอัดเข้าไปเรื่อยๆ ในความ ใน ในสถานการณ์ที่แบบต้องเติมเต็มหรือสิบเหรียญนี้ขึ้นมามองว่ามันเป็นสถานการณ์ control คุณอีกทีหนึ่งที่จะต้องเป็นแบบนั้นหรือทำแบบนั้น แต่ข้างในลึกๆของคุณอ่ะ มันอึดอัด มันกดดัน มันรู้สึก อืม มันแบบ อืม แบบเฮ้อ แบบเฮ้อเธอแบบ มันเป็นปัญหาแล้วแหละ มันเป็นปัญหาในใจ มันเป็นปัญหาในความรู้สึกที่แบบตัวติดหรือแบบถูกจับตามองหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณรู้สึกว่ามันเนี่ย มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยอ่ะ อืม ต่อไปสิ่งที่เขาอยากจะบอก สิ่งที่อยู่ในใจนะคะ Page of Pentacles แปดดาบ เขาระแวง เขาระแวง เขาไม่อยากจะเสียคุณไป ยิ่งกลัวนะคะ ยิ่งกลัว ยิ่งส่อง ยิ่งกลัว ยิ่งจับตามอง ยิ่งจับตามองคุณก็จะยิ่งอึดอัด ยิ่งอึดอัด ไอ้การที่ไม่อยากจะเสีย มันอาจจะเสียไปได้เร็วขึ้นก็ได้นะคะ นี่บอกในฝั่งของเขาเนาะ ต่อไปบทสรุปนะคะ Tower สองเหรียญ Death อืม ความรู้สึกสถานการณ์จากที่เป็นสิบเหรียญเมื่อครู่นะคะ ก็คงจะเป็นสถานการณ์ที่ถูก control นั่นแหละ แต่ว่าดูๆแล้วมันน่าจะไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่นะคะ อืม หรือผู้ใหญ่จับตาหรือเขาเรียกอะไรนะ ผู้ใหญ่ก็ ก็ค่อนข้างที่จะมีส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์พอสมควรเลยนะคะ ว่าจะทำอะไรยังไงก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่นะคะ อืม เหนื่อย เหนื่อยนิดนึงนะ คือมันแทบจะไม่ไหวแต่มันก็ต้องไหวอะนะคะ Tower นะ เดี๋ยวดูนิดนึงละกัน ทำไมถึง Tower High Priestess มีบางอย่างซ่อนอยู่เรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มีบุคคลที่สามนั่นเองนะคะ ขอใจเธอได้ไหม เหตุเกิดจากความเหงา อืม หน่วงนะคะ อุ้ย อุ้ย sorry นะคะ ถึงขั้นร่วงเลยทีเดียว อืม Calling in your soulmate children บางคนในที่นี้มีลูก มีบุตรร่วมกันนะคะ แต่ความรู้สึกข้างในลึกๆอะมัน มันไม่พอแล้วอะเรื่องของ chemistry ความเข้ากันได้ หรือความสุขจริงๆ จากเบื้องลึกของหัวใจ หรือความดึงดูดความสนใจในความสัมพันธ์นี้ หรือเกี่ยวกับคนรักมัน เขาเรียกอะไรนะเหือดหายไปค่อนข้างเยอะ มันแทบจะยากที่จะไปต่อ แต่มันต้องไปต่อด้วยเรื่องของบางคนเนี่ย อย่างที่บอกว่ามีลูกนะคะ ร่วมกัน หรือเอ่อผู้ใหญ่จับตาดูอยู่มันก็เลยทำอะไรไม่ได้มากมายเท่าไหร่ในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆนะคะ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างตัวคุณแล้วก็คนคุยนะคะ ฝั่งของคุณเดวิลนะคะ มีเรื่องของตัวเลือกของบุคคลที่สามเข้ามาชาวต่างชาติค่อนข้างเด่น หรือคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน คุณอยากจะชัดเจนนะคะ อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนแล้วนะคะ แต่เหมือนสถานการณ์หรือฝั่งเขาเนี่ยทำให้ยังต้องรอไปก่อน บวกกับว่า มีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะฝั่งคุณน่ะนะคะ อืม จากที่จะชัดเจน เอ้ย ไหนเธอบอกให้รอ ในช่วงที่รอ ก็ได้มีคนใหม่เข้ามาฝั่งฉันพอดีนะคะ แล้วตัวเขาเป็นยังไงบ้าง Emperor King of Swords หกเหรียญเขาก็มีตัวเลือกคุยอยู่นะคะ แชร์อยู่เหมือนกัน แล้วเขาก็แอบคุยอยู่กับหลายๆคนนะคะ มีหลายๆอย่างที่คุณยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเขาทั้งหมดนะคะ เขาเองก็แอบส่องเรื่องของคุณอยู่เหมือนกันนะ ก็คือ ฉันจะมีกี่คนก็ได้แต่เธอห้ามมีอะไรเงี้ย ในฝั่งคนคุยของคุณนะ ต่อไปเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ห้าเหรียญ Page of Wands นะคะ สี่เหรียญแอบหึงคุณนะเนี่ย เพราะเขารู้ว่ามีคนใหม่ๆเข้ามา หรือมีโอกาสเข้ามาในฝั่งคุณ เขาอยากจะตัดใจนะ ยิ่งเรียกร้องความสนใจจากคุณอ่ะ มันเป็น มันเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะดึงให้คุณกลับมาอะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนเดิมกับเขาอ่ะ คือเขาจะมีกี่คนก็ได้อย่างที่บอก ส่วนคุณจะมีไม่ได้นะ ไม่ได้อะไรเงี้ย สิบถ้วย คุณ คุณรู้สึกดีๆกับเขามากๆนะ แล้วก็อยากจะไปต่อ แต่ยิ่งเขาทำแบบนี้ มันทำให้คุณรู้สึกว่า เออ งั้นจบไปเลยก็ได้นะ อะไรเงี้ยนะคะ มันเหนื่อยละ คุณเต็มที่มาตลอดนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอก สิ่งที่อยู่ในใจนะคะ การสื่อสาร เขาอาจจะเลือกจะนิ่ง ทุกอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดนะคะ หรือเกิดขึ้นเร็วมากๆนะคะ หรืออาจจะบอกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะดูนิ่งๆเนี่ย แต่เขาเนี่ยมีอะไรในใจเยอะมากๆเลยที่อยากจะพูด อยากจะบอก แต่เขาอาจจะไม่ได้เลือกที่จะพูดมันออกมานะคะ อืม เก็บอาการ สุดท้ายนะคะ บทสรุป เจ็ดไม้เท้านะคะ อาจจะมีปัญหาที่รู้สึกว่าคุยกันแล้วมัน คุยกันแล้วมันหงุดหงิดอารมณ์เสียไม่ ไม่รู้จะไปทางไหน รู้สึกว่ายิ่งคุยกันแล้วมันแทนที่จะดีกลับ อึดอัดกลับหน่วงกลับรู้สึกว่ามันไม่ มันไม่ค่อยใช่เท่าไหร่นะคะ ไม่เห็นเหมือนเมื่อก่อนเลยนะ อย่าทำให้รัก ถ้าไม่ได้จะรักนะคะ move on เซียมซี บอกว่า move on ดีไม่พอ ก็คงจะต้อง move on น่าจะโอเคมากกว่า สำหรับใครที่สับสนอยู่ มันมีสัญญาณเตือนมาแล้วนะคะว่า คือเมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์มันมีสัญญาณเตือนหรือ red flags เนี่ย แปลว่าสัญ อ่า แปลว่าความสัมพันธ์ตรงนั้นเนี่ยเริ่มจะไม่ปลอดภัยละ เริ่มที่จะมี something wrong ที่เราจะต้องมานั่งคิดละ แล้วว่าเราจะยังไงต่อนะคะ แต่ไพ่ความรักบอกว่าให้โอกาสในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เฟลิร์ตมีคนเข้ามาจีบ นะคะ เราจะเป็นการบอกว่าให้โอกาสตัวเองได้เจอกับความสัมพันธ์ที่มันดีพอสำหรับเรา อืม นะคะ ประมาณนี้ สำหรับชาวสิงห์นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ